รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย
ว้ายตกใจหมดเลย
Good morning ครับมาดาม
Good morning ค่ะคุณเดวิด
ขวัญอ่อนจริงๆเลยนะ เออทำอะไรอยู่ล่ะครับมาดาม
เตรียม breakfast ไงคะ
อ๋อจ้ะดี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่นไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
เออเออไม่เป็นไรมาดามทำอาหารไปผมรับเองนะครับ <laughs> ฮัลโหล ครับเฮ้ย ปีเตอร์เหรอ บอกแล้วไงว่าอย่าโทรมาเบอร์บ้าน มีอะไร ฮะ อะไรนะ มันไม่ยอม ต้องได้สัญชาติไทยก่อนโอ้ยทำไมมันยุ่งยากลำบากอย่างนี้วะ เออนะ เออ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 แล้วเดี๋ยวหาวิธีให้ นะ เออเออเออแล้วยังไงแล้วบอกไปแล้วกันแค่นี้นะ
จะทานอะไรดีคะ จะหม่ำอะไรดี
เอออะไรก็ได้จ้ะ
จะเอา continental breakfast หรือเอา American breakfast คะ
เอออะไรก็อร่อยจ้ะ
อยากได้อะไรบอกชื่นมา เดี๋ยวชื่นทำให้
จดทะเบียน
ค่ะ มันจำเป็นค่ะ ถ้าหากว่าอิงยังใช้นางสาวอยู่อะ เวลาที่อิงจะต้องเดินทางไปคุมทัวร์แต่ละทีอะเขาทั้งตรวจแล้วก็ค้นสารพัดเลยค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เขากักตัวอิงเอาไว้ด้วยอะ ทำอย่างเงี้ยบริษัทก็จะเสียเครดิต ลูกค้าก็จะหายไปหมดค่ะคุณอา
แต่หนูไม่จำเป็นต้องไปจดทะบงทะเบียนนี่จ๊ะ
มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอยายอิง จดทะเบียนกับคุณทะเกิงเขาอ่ะ มันวุ่นวายนะลูก
นั่นน่ะสิ จดทะเบียนที่คนแก่อย่างอาเนี่ยหนูจะเสียหายนะ แล้วหนูไม่คิดจะมีฟงมีแฟนเขามั่งเหรอหืม
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงอิงหรอกค่ะ อิงเต็มใจค่ะ อิงทำเพื่อบริษัท แล้วก็ทำเพื่อคุณอาด้วย
ดูสิคุณถนอม ลูกคุณเนี่ยนะ ห่วงงานมากกว่าห่วงตัวเองซะอีกอะจะทำไงดีอะ
ผมก็แล้วแต่ลูกล่ะครับ คุณทะเกิง
งั้นก็ตามใจนะ
ขอบพระคุณคุณอามากค่ะ ที่ให้ความกรุณาอิง
โอ้อาซะอีก ที่ต้องขอบคุณหนูนะที่เสียสละทุกอย่างให้กับอา
ขอบพระคุณคุณอามากนะคะ ที่เข้าใจอิง
งั้น ก็ตามนี้กันแล้วกัน ไปไปจดทะเบียน
เอ่อ มาดามครับ
ค่ะ
คือ ผมมีอะไรจะให้มาดามนะครับ
อืม อะไรคะเนี่ยค่ะ
มันเป็นกุญแจตู้นิรภัยครับ ผมเก็บทรัพย์สินของผมทั้งหมดไว้ที่นั่น แล้วผมคิดว่ามาดามก็ควรจะได้ถือไว้ด้วยนะครับ
อุ้ยชื่นรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
มาดามครับ มาดามรับไว้เถอะครับ ตอนนี้เราก็เหมือนคนคนเดียวกันนะครับ แล้วมันก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าผมจะอยู่ที่นี่กับมาดามไม่ไปไหน และผมตั้งใจที่จะลงหลักสร้างรากฐานที่นี่เลยนะครับ ตั้งรกรากที่นี่เลยครับมาดาม และผมคิดว่าเราไปจดทะเบียนสมรสกันดีกว่าครับมาดาม ทรัพย์สินของผมทั้งหมดนะครับ จะได้ตกเป็นของมาดามในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไงครับ นะครับมาดาม
อืม อืม
<laughs>
อืม อืม อืมก็ได้ค่ะ ตกลงค่ะ
อันนี้ที่เป็นสมรสนะ หนูเก็บไว้เผื่อจะได้สบายใจขึ้นน่ะ
ค่ะคุณอา
เอออาไม่เข้าไปแล้วนะ
เหรอคะ
คิดว่าจะพาพ่อหนูไปออกกำลังกายที่สวนลุมสักหน่อย เออเย็นๆจะมารับนะ
ค่ะแล้วอิงจะโทรไปหาคุณอาอีกทีนะคะ
จ้า จ้าโชคดี
อิงไปนะคะ
จ้า
บ๊ายบายค่ะ
โชคดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ จ๊ะเอ๋
อ้าว
รอนานไหม
สักพักแล้วครับ
รู้แล้ว ไปเลย นี่ เป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมดูไม่สบายใจ
ไม่มีอะไรมากหรอก วันมะรืนน่ะ เราจะพาลูกไปสมัครเรียนชั้นปหนึ่ง ติดก็อยู่ที่ ยังหายืมเงินค่าเทอมไม่ได้เลย
มาอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ
เจ็ดปีแล้วล่ะ
แล้วครอบครัวเธอไปอยู่ที่ไหนล่ะ ทำไมถึงปล่อยให้เธอมาลำบากลำบนแบบนี้ แล้วพ่อของลูกล่ะ ทำไมไม่มาอุ้มชูดูแล
เธอตำหนิโอมานไม่ได้นะ
โอมาน
โอมานท่านอุ้มชูเลี้ยงดูพวกเรา แบกรับภาระคนเดียวคงไม่ไหวหรอก ลูกของโอมานก็เหมือนบุตรแห่งเรา เธอจะว่าโอมานไม่ได้นะ
ลูกของโอมาน
เธอมาอยู่ที่เนี่ย ก็เหมือนมันเป็นน้องสาวของเรา หากเธอแบ่งเบาภาระจากโอมานได้บ้าง ก็คงจะดีนะ น้องตรู
ทุกข์ของโอมานก็เหมือนทุกข์ของเรา เราคงไม่อาจนิ่งดูดายได้ เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องของเธอเราจะดูแลเอง
ขายดีไหมครับพี่จ้าน
เออ ก็ลองดูเองแล้วกันนะ ทะเดมเห็นไหมขายหมดเลยนี่ลูกบ้านพี่เขามาถามทุกวันเลยนะว่าเมื่อไหร่จะมาส่งของอีก
ผมต้องขอบคุณพี่แจ้นกับข้าวฟ่างมากเลยนะครับที่เป็นธุระให้เนี่ยถ้าไม่ได้พี่แจ้นกับข้าวฟ่างนะครับผมกับปายนี่แย่แน่เลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยธุรงธุระอะไรกันเรานี่อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปไม่เป็นไรหรอกนะ เอาเอาเอาไหวไหม
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
พี่
ไหวไหมมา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 ช่วย
อันนี้ครับ
โอ้โห
ฝากอีกหนึ่งกล่องได้ไหมครับ
เต็มกล่องเลยเนี่ย
และ แล้วนี่ปลายกับสีชายจะไปไหนกันต่อจ๊ะ
ก็เดี๋ยวปลายจะกลับไปเอาของอีกรอบค่ะ เพราะว่าต้องเอาของไปส่งค่ะ ตอนนี้ออเดอร์เยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับตอนนี้นะครับผมต้องเพิ่มเครื่องทำอีกหนึ่งเครื่องเลยนะพี่เพราะว่า
โอ้โห
ผลิตแทบไม่ทันเลยอะ
โอ้โห ขายดีจริงๆเลยนะท่าทางจะรวยเร็วเนี่ยขยันขยันกันเข้ามาก็ดีแล้วนะนะไปเถอะไปเถอะนะ
งั้นขอบคุณพี่จ้านมากเลยนะครับ
เออเออ
บ๊ายบายจ้า
ขับรถดีล่ะบ๊ายบายขับรถดี
ลืมล่ะ
เก็บก่อน thank you ข้าวฟ่าง
อ่า
โอเค
ขายเยอะนะ
ไปโชคดีโชคดีโชคดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
กันนะคะ
เต็มกล่องเลยล่ะ
เต็มกล่องเลย ถอยเลยถอยเลยยาวเลยยาวยาวเลย ยาวเลยยาว บาย แหมข้าวฟ่าง ฉันเลยอิจฉาคู่นี้จริงๆเลยเนาะ
เธออิจฉาเขาเหรอ
เออสิ ดูสิไม่น่าอิจฉาตรงไหนอะดูเขาสองคนรักกันดีออก
ขอให้คู่นี้นะรักกันนานๆเถอะ
อ้าวข้าวฟ่าง ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะตะกี้ยังเห็นว่าเข้าใจเขาดีอยู่เลยอ่ะ
ดีจังฉันเห็นมาหลายคู่แล้วนะ ตอนนี้นะก็บอกว่ารักกันมากเราจะลำบากด้วยกันแต่พอเราลำบากแล้วเนี่ยเราก็จะสบายแต่พอสบายนะ ผู้ชายก็ทิ้งผู้หญิงให้ลำบากอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ
ห่วยข้าวฟ่างเธอเนี่ยนะมองโลกในแง่ร้ายจริงๆเลย เฮ้ยฉันนึกว่าไอ้เชื้อเกลียดผู้ชายเนี่ยจะตายไปพร้อมๆกับพวกพี่ๆสี่องค์ของเธอนะแต่ที่ไหนได้อะมันดันมาเจริญเติบโตในตัวเธอเนี่ยข้าวฟ่าง
พูดดีๆนะฉันมองโลกบนความเป็นจริงต่างหากล่ะเห็นยังไงฉันก็พูดอย่างนั้น
ไม่จริงอ่ะมองโลกในแง่ร้าย
เป็นจริง
แง่ร้าย
เป็นจริง
แง่ร้ายเออแง่ร้ายแง่ร้าย
เป็นจริง
อ้าวเอ้ยเราไม่ช่วยยกเหรอ
ไม่
โอ้ยเนี่ยพวกคนในมองโลกในแง่ร้ายก็เป็นอย่างนี้แหละเห็นแก่ตัวทำอะไรเพื่อตัวเอง
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอา